นายกรัฐมนตรีในการตั้งเวทีสภาปฏิรูปการเมืองร่วมหาทางออกประเทศไทยเพื่อลดความขัดแย้งทางการเมืองมีความคืบหน้าโดยลำดับวันนี้นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีและนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าพบนายอุกฤษมงคลนาวินอดีตประธานรัฐสภาและประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติที่บ้านพักซอยร่วมฤดีสามเพื่อเทียบเชิญเข้าร่วมพูดคุยในเวทีสภาปฏิรูปการเมืองร่วมหาทางออกในครั้งนี้ นายอุกฤษเห็นด้วยกับความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการสร้างความปรองดองและเปิดโอกาสให้คู่ขัดแย้งหาทางออกประเทศร่วมกันแต่เป็นห่วงว่าสถานการณ์อาจยืดเยื้อหรือไม่ยอมรับซึ่งกันและกันจึงเสนอให้รัฐบาลเชิญผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมาร่วมกันหาทางออกโดยเรียกว่าสภาผู้อาวุโสหรือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินซึ่งประกอบด้วยอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาอดีตประธานศาลฎีกาโดยเฉพาะขอให้เชิญพลเอกเปรมติณสูรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษมาร่วมด้วยซึ่งหากองค์ประกอบครบถ้วนก็จะเข้าร่วมหาทางออกประเทศในครั้งนี้
ผมมีข้อเสนอว่า ให้ท่านคือท่านนายก ไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ถือเป็นผู้อาวุโสจริงในบ้านเมืองที่ท่านพ้นจากแวดวงหรือพ้นจากวิถีทางการเมืองแล้ว ให้มาช่วยบ้านเมืองได้ไหมได้ไหมผมเสนอให้มีสภาสภาหนึ่งเป็นสภา ที่ปรึกษาราชการแผ่นดินหรือว่าสภาผู้อาวุโสแล้วแต่จะเลือกใช้ชื่อนี้
จากนั้นคณะได้เดินทางเข้าพบนายอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาโดยนายอุทัยตอบรับคำเชิญและยินดีเข้าร่วมเพื่อลดความขัดแย้งในบ้านเมืองแต่ขอรัฐบาลให้อิสระคณะทำงานชุดนี้พร้อมเสนอให้รัฐบาลถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกจากการพิจารณาของสภามิฉะนั้นอาจเกิดการเผชิญหน้ากันได้ และเห็นว่าแม้คู่ขัดแย้งจะไม่เข้าร่วมเวทีนี้ก็ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้
หรือผู้มีประสบการณ์ ด้านการบริหารประเทศ ในด้านอื่นๆเนี่ยมาร่วมเป็นคณะเนี่ย เป็นทางออกของประเทศผมก็ยินดีนี่ตอบตรงๆนะถ้าถามว่ารับไหมก็คือรับนะใช้คำนี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนปัญหาที่จะหารือกันเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเวลานี้ปัญหามันก็มีเยอะอยู่
คณะทำงานยืนยันด้วยนะครับว่านายบรรหารศิลปอาชาและพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีได้ตอบรับแล้วเช่นเดียวกันส่วนพรรคประชาธิปัตย์ต้องรอหลังวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคมนี้รวมถึงได้ส่งหนังสือเชิญและรอการตอบรับจากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทางนี้จะมีการตั้งโต๊ะพูดคุยกันวันแรก จะมีขึ้นหลังวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้